ปีกก็คือว่าหักอยู่นะฮั่นอยู่ ใส่ถุงต่อหวานโอ้ย แท้กำลังงามๆ สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะ มันออกมาเบิ่งนกตัวนี้จะมันเป็นอะไร ปีกคือว่าเตยอยู่เนาะ ตัวห้องดีเนี่ย ปีกคือว่าเตยอยู่ หัวก็แตกนั่นนึง เมื่อวานเอาใส่ตุ้มต่อเนาะ ปีกก็คือว่าหักอยู่นะฮั่นอยู่ จับออกมาเบิ่งก่อน ปีกมันเตย ทางกระแตก ทางกระแตกเนาะ ใส่ถุงต่อหวานโอ้ย แท้กำลังงามๆ เปลี่ยนเบื้องจับก่อน ปีกเบื้องนี่ก็เจ็บทุกคน ปีกเบื้อง หัวก็แตก กัด หอยเลือด เลือดออกอยู่เนาะนี่ เลือดออกอยู่
ไปแล้วไปได้โรงเรียนแปดโมงเลยนี่
จะเป็นอย่างปีกเบื้องนี่เจ็บอยู่ แล้วมันทึกเล็กในกล่องนี่บ่หรือแนวใดวะแดงกำลังแดงลูกใบขึ้นใหม่เนาะห้องดีเลยตัวนี้ปีกมันก็เจ็บแต่ว่าเนาะปีกวันนี้เจ็บอยู่จะเป็นอย่างเลือดออกอยู่เห็นปีกเตื้อๆอยู่ลองจับมาเบิ่งนี่ปีกปีกเจ็บปีกก็เจ็บนกทรงงามอยู่นกก็หัวกระเถิกหวานใส่ตุ้มต่อนะเปลือกบนเก่ามันตอนนั้นเขาก็เคยไปต่อตัวนี้นะเคยใส่ตุ้มต่อไปต่อตอนยังเอาน้อยแกมบทันแดงหัวก็แตกเมิดมาวันนี้เอาปะไว้โดนๆแล้วงามนะวันนี้ตอนนั้นบ่มีจุกเลยหอนจุกนี่ก็ยังบ่มีจุกมัน
ไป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 โรงเรียนน่ะนะ
มาวันจุกก็ขึ้นเลย
ปื้มก็เมื่อยไปซื้อให้แล้วซื้อให้นะจิกซื้อให้นะจิก
ฮะปล่อยมันเข้าในก่อน
เมื่อยละปื้มก็ปิกหันบ่มีก็ไปมันแปดโมงอันนี้น่ะ
ปล่อยมันเข้าในก่อน
แต่ที่มันซื้อให้แล้วก็ดอว่ะ
ปีกมันก็เจ็บเนาะทุกคน
ซื้อแล้วบ่พอคุ้มวัดมื้อ
ปีกมันก็เจ็บนะ
ไปก็ไปแล้วบ่มีก็เข้าโรงเรียนน่ะน่ะตรงตัวจังไปติดหนี้เหอะปึ้มมันอาจจะจิกนี่ไรมันนี่จิกมามีเงินมีปัญญาติดหนี้มันอะไรปึ้มหันได้
นี่ เจ็บ เจ็บเนาะ
แล้วมีเท่าไหร่ก็จิกมีเท่าไหร่ก็เอาไปจิกลิ้นจนหมดโรงเรียนน่ะมีหัดปื้มหัดปิ๊กเขียนล่ะจะย้อนกันก็ได้
เจ็บโอ้มันเจ็บสีเงาเงาอยู่เนาะตัวนี้
ดูพ่อมึงดูเนาะคนมันหาเบี้ยเฮ็ดเงินหาเงินนี่เอาแต่สิจิกเอาแต่สิซะปื้มค่ะ
เจ็บเลย จะเป็นอย่างปีกมันโอ้จะไปทึกมันได้
เนาะ
นี่เงืองอยู่เจ็บนะมันเจ็บปีกเจ็บนั้นมันเนาะ
มาหาคนอะไรอย่างนี้ไปนี่คุ้มเขียนมันมันคุ้มเขียนละ
เกาะไว้ก่อนทุกคนเลย โอ้ยแทบบอกงามๆตัวนี้ เริ่มขี้ลายแล้วเจ็บปีกเจ็บนั้นมัน กี่ห้องดี ถ้าเบิ่งมือแดด เอาออกมันไปห้องแต่เดี๋ยวนี้มันยังบดอยู่ พายุเข้านะพัดลมและยามลมและยาม มีตัวหนึ่ง
มาหาเอาปึ้มบุมีปึ้มเขียนไอ้ครูให้บุมีปึ้มเขียนน่ะ เขียนเลย
มีหอนใหญ่เนาะนี่ก็ลูกใบ ห่างก็ยังหักตัวนี้นะ แต่ว่าหอนมันงามหอนใหญ่ดีจุกใหญ่ดี จุกใหญ่ดีเนาะ ตัวนั้นนะเสียดายนะ เป็นอย่างนั้นวะโอ้ปีกมันก็เจ็บ ก็ตัวนี้ทุกคน งามอยู่ ตัวนี้ที่สมบูรณ์ตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่ ตัวเมื่อกี้นะจันเป็นอย่างปีกก็เจ็บหัว หัวมันสิแตกเราใส่กรงต่อไว้เนาะ ตัวนี้สีงามได้ได้ตัวนี้ ตัวหนึ่งเอาไว้อยู่นี่ ตัวนี้ถอนคนห่างคนห่าง คนห่างหล่นหมดเลย เป็นยังไง ตัวนี้ มันเป็นนกต่อเฮาแต่ว่าคนหางหล่น ถ้าคนหางปงไหมจึงเอาออกมา คนหางยังบ่มี เอาโอเคเนาะทุกคน คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละ โอ้เสียดายนกตัวนั้นเฮาเนาะเจ็บปีกเนาะ เจ็บปีกเจ็บหัว เอาเจอกันในคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ